มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปลองว่าวนะคะ เรามาซื้อว่าวที่สิงหานคร แล้วเราก็จะไป เนี่ยค่ะ ข้ามแพไปฝั่งสงขลานะคะ ข้ามแพไปฝั่งสงขลาเราจะไปลองว่าวกันที่สงขลานะคะ ทุกคน
ว้าวทีมสิงหานคร
ตอนนี้ เรากำลังจะข้ามแพนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศข้ามฝั่ง ฝั่งเขาแดงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเขาแดงนะคะ นี่คือเขาแดงนะคะ
วางวัวเกาแดง
ทุกคนเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งทางนู้น ตอนนี้เราข้าม อันนู้นคือเขาหัวแดงนะคะ เขาหัวแดงสงขลานะคะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะ ทุกคน เราข้ามมาฝั่งสงขลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองปล่อยว่าวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้เราพาว่าวควายตัวของพี่หลี่นะคะ ที่พี่หลี่ทำในปีพ.ศ. 2566 นะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยแหละค่ะ ได้ทำเลียนแบบของว่าวตัวสีฟ้าที่ซื้อมาจากทีมสิงหานครนะคะ ก็เป็นว่าวควายตัวเดียวนะคะ ของเราที่เราได้ทำในปีนี้เนาะ เราจะพามาปล่อยเล่นลมเลนะคะ ลมทุ่งนาเราก็ปล่อยกันไปแล้วนะคะ ทุกคนที่หลังบ้านเราเราก็ปล่อยเป็นคลิป2คลิปแล้ว แล้วก็ทำเป็นไลฟ์สดน่ะหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพามาปล่อยลมเลนะคะ เป็นสนามที่เขาใช้แข่งกันนะคะ ที่งานว่าวสงขลาแต่วันนี้เขาไม่ได้แข่งว่าวกันเนาะเราก็เลยพาของเรามาเล่นลมทะเลกันค่ะ พี่ลีลองปล่อยดูสิคะโอ้ขึ้นไปแล้วนี่คือว่าวของพี่ลีนะคะ ทุกคน เล่นะคะ ไปซ้ายนิดนึงนะคะทุกคนไม่นิดแหละไปซ้ายเยอะเลยนะคะ เอากลับมาเอากลับมา เอากลับมาก่อนพี่มันไปไกลเกินเนี่ยค่ะทุกคนมันไปไกลเกินนะคะ พี่หลีกำลังวิ่งไปเอาอยู่นะคะ มันไปซ้าย มันเอียงซ้ายมากเกินนะคะ ทุกคนเนี่ยพี่หลีตรงนี้นะคะ แล้วพี่หลีก็ไปผูกไว้ตรงนู้นนะคะ ที่หลักไกลๆที่ริมทะเลเลยนะคะ แล้วว่ามันก็ไปนู่นค่ะ ไปซ้ายเกินนะคะ ทุกคน ไปเข้าไปในป่าสนแล้วนะคะ แต่มันก็ขึ้นนิ่งนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นว่าวแข่งถือว่าไม่ผ่านนะ ว่าวแข่งนี่เขาต้องเขาจะให้ชนะนี่ต้องเป็นว่าวที่หนึ่งเลยคือเสียงดัง ตอนขึ้นสวยนะคะ แล้วก็พอขึ้นไปแล้วสายซ้ายสายขวานะคะ สายไปซ้ายเท่ากันขวาเท่ากันนะคะ จากที่ประสบการณ์ที่เราถามนักแข่งมานะคะว่าที่จะชนะได้ก็คือไปซ้าย ถ้าไปซ้าย ไปซ้ายประมาณ เขาเรียกว่าอะไรไปซ้ายเท่าไหร่กับไปขวาก็ต้องเท่าเท่ากันนะคะ คือไม่ไกลกันมาก เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ว่าวที่ขึ้นนิ่งๆนะคะ ไม่ชนะนะคะ ทุกคนเนาะปล่อยเล่นนะปล่อยได้นะคะว่าวนิ่งๆแต่เวลาแข่งเขาแข่งซ้ายขวานะคะ ทุกคนของพี่หลีนี่ไม่ส่ายเลยนะคะ ของพี่หลีคือนิ่งมากนะคะ ทุกคน แต่ตอนที่ของพี่หลีตอนที่เล่นลมทุ่งนาน่ะส่ายซ้ายขวานะคะ แต่พอมาเล่นลมทะเลของพี่หลีไม่ส่ายเลยนะคะ ของพี่หลีนิ่งมากค่ะ แต่กติกาการแข่งจริง ๆเขาต้องส่ายซ้ายขวานะคะ เห็นไหมคะของพี่หลีส่ายนิดเดียวนะคะ ส่ายไม่มากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้พี่หลีเอาลงแล้วก็ปล่อยใหม่นะคะ พี่หลีกำลังสาวลงอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาเล่นที่ทะเลสงขลานะคะทุกคน ลมแรงมากค่ะ ของพี่ลีนี่เล่นลมทุ่งนาได้นะคะ ลมทะเลไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ค่ะ ไม้ของพี่ลีค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม้ของนักแข่งที่เขาทำว่าวเขาจะเป็น ว่าวที่ค่อนข้างจะแข็งนะคะ ไม้ไผ่แก่ๆพี่หลีกำลังสาวลงนะคะ มีน้องเขามาเล่นว่าวข้างๆเราด้วยนะคะทุกคน เนี่ย น้องเบิร์ดค่ะ น้องเบิร์ดมาเล่นข้างๆเรานะคะ ของเขาเล่นว่าวอะไรว่าวจุฬาหรือเปล่า สีขาว แต่ของพี่หลีว่าวควายนะคะกำลังเอาลงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะปล่อยขึ้นใหม่นะ เดี๋ยวจะขยับสายชุงนิดนึงเนาะ ลมแรงนะคะ ปกติตัวเนี้ยสาวถึงมือเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ถึงนะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยรอบสองนะคะ ทุกคน วันนี้พี่หลีพามาเล่นว่าวที่ชายทะเล สงขลานะคะ พาว่าวควายมาเล่นลมทะเลค่ะ นี่คือว่าวควายตัวของพี่หลีนะคะ ขึ้นค่อนข้างนิ่งนะคะ ตัวนี้ขึ้นค่อนข้างนิ่ง แต่ตามหลักของการเล่นว่าวควายจริง ๆ แล้ว มันต้องส่ายซ้ายส่ายขวานะคะทุกคนส่ายซ้ายขวาเสียงดังนะคะ ถึงจะชนะในการแข่งขันนะ แต่อันนี้ของพี่หลีปล่อยเล่นนะคะ ทุกคน ขึ้นค่อนข้างนิ่งเห็นไหมคะ มันนิ่งมากเลยค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะถ้ามันไปซ้ายขนาดนี้มันต้องกลับมาขวาเท่าๆกันนะคะแต่ไอตัวนี้มันไม่ใช่ว่าวแข่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นว่าวที่เราทำเล่นนะลมทะเลไอลมทุ่งนานะคะแต่ว่าวันนี้เราพามาปล่อยลมทะเลนะคะทุกคน ค่อนข้างนิ่งนะ แต่ถ้าเป็นว่าวแข่งที่เขาแข่งกันจริงๆมันต้องสายซ้ายสายขวาแล้วก็เสียงดังนะคะทุกคนถึงจะชนะมีคนถามว่าว่าวควายเขาแข่งกันยังไงนะคะแข่งซ้ายขวาเสียงดังนะคะทุกคน สายขึ้นสวย ขึ้นไปแล้วก็สายซ้ายสายขวาแล้วก็มีเสียงดังนะคะแต่ของพี่ลีนี่คือ ถ้าแข่งก็ไม่ชนะนะคะพอขึ้นไปนิ่งมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยตอนนี้เราเล่นกันอยู่ที่ชายทะเลนะคะ เดี๋ยวพี่ลีจะเอาลงแล้วก็ปล่อยอีกรอบนึงนะคะ ปล่อยให้มันยักไปข้างหน้านิดนึงนะคะเพื่อที่จะ
นี่ลงไปทางนี้
ให้มันสายซ้ายขวานะคะจะลองดูนะคะว่ายักหน้าอีกสักนิดนึงว่ามันจะสายซ้ายสายขวาไหมนะคะทุกคน ตัวสีขาวนู้นเป็นว่าของน้องเขานะคะมาเล่นด้วยนะคะ
นี่เรื่องเพลงกัน
เขามาเล่นแต่ของเขานั่นแหละเขาใช้แอกนู่นไงแอกอีสานนั่นพี่
อ่าอ่า
แอกอีสานจะดังแบบนั้นเลย
อ่า
แอกอีสานบานเฮาเด้อค่ะเด้อ แต่อันนี้ตัวสีขาวนะคะของน้องเบิร์ดเป็นแอกน่าจะเป็นแอกอีสานนะดังดัง
หัวต้ององอ่ะ
เหมือนว่าวสองห้องไหมอ่ะ
หัวต้ององ
อ๋อว่าวของน้องตัวสีขาวเป็นว่าวสองห้องนะคะ แอกเขาก็ใช้แอกอีสานเนาะมันดังแบบนั้นนะคะทุกคน แต่อันนี้ของพี่ลีนี่เป็นแอกใ
ไม่ค่อยดังนี่แต่ได้
บไมล่านะคะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ของพี่ลีพี่ลีต้องขูดอีกนะคะ
ไปนี่ไม่ค่อยดังอะแต่มัน
ทุกคนเมื่อกี้ของพี่ลีนะคะ ขาดนะคะปลิวไปไกลมากค่ะข้ามป่าสนนี่ไปนู่นไปไกลๆไกลๆ ไกลแบบหลายกิโลเลยนะคะ2 กิโลได้นะเมื่อกี้ไปถึง2 กิโลไหมพี่ พี่ลีต้องวิ่งไปเอานะคะ น้องเบิร์ตพาขับรถไปเอานะคะเนี่ยค่ะ อ๋อมันติดบนต้นไม้พี่หลีไปขึ้นเอานะคะทุกคนดิฉันก็ไม่ได้ไปถ่ายเนาะมันไปไกล เดี๋ยวจะปล่อยอีกสักทีนะคะทุกคนปล่อยนานๆไม่ได้แล้วเพราะว่าเชือกที่เราเตรียมมานะคะ มันไม่ใช่เชือกสำหรับเล่นลมทะเลนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นเชือกสีขาวเชือกไนลอนสีขาวนี่มัน พอมันไปถูกกับตัวอื่นนะคะเมื่อกี้นะคะไปถูกกับของ น้องๆที่เขามาเล่นข้างๆเรานะคะ มันไปพันกันเสร็จแล้วก็มันก็ ขาดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะปล่อยอีกสักทีนะคะตัวนี้ปล่อยอีกสักทีสักครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นครั้งที่3นะคะ ที่เราจะปล่อยว่าวตัวนี้ นะคะข้างๆเราก็จะมีว่าวควายของ น้องเบิร์ดนะคะแล้วก็เพื่อนน้องเบิร์ดนะคะมาเล่นกัน แล้วก็มีว่าวดุยดุยนะคะว่าวดุยดุยเป็นว่าวของทางภาคอีสานเนาะ นะคะปล่อยอยู่นะคะ ว่าวดุยดุยค่ะ หรือว่าว่าวสองห้องนั่นแหละค่ะ ตรงนู้นบ้องควายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยของพี่หลี่ดูนะคะ ของพี่หลี่เชือกไม่เหมาะกับการเล่นลมทะเลนะคะ เชือกสีขาวเนี่ย พี่หลี่ไม่ปล่อยไกลแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าปล่อยไกลอ่ะมันเวลามันลมมันพัดหรือสายมันขาดมันจะไปไกลนะคะ พี่หลี่จะผูกไว้แค่ต้นสนใกล้ๆตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะคะแต่คือไม่ให้ไปไกลแล้วนะคะ ถ้าสมมติมันขาดมันก็จะได้ไม่ไปไม่ไกลนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะเราไม่มีรถไปตาม <laughs> เมื่อกี้อาศัยรถน้องเขาไปตามมาให้นะคะเมื่อกี้นี้ นะคะน้องเขาเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แสดงตรงนู้นนะคะ เขาก็เป็น FC เรานะคะ น้องเบิร์ตนะ ก็ดูเราอยู่ใน YouTube อยู่ นะคะของน้องเบิร์ต เดี๋ยวพี่หลีจะมาปล่อยนะคะ อ่ะมาค่ะทุกคนมาดูพี่หลีปล่อยครั้งที่3นะคะ ครั้งที่3เนาะ
ป้า
เอาสายขาดอีกแล้ว
แรงรถ
เอาสายขาดแอกหลุดอีกแล้วค่ะทุกคน แล้ว สายมันไม่เหมาะกับการเล่นลมทะเลไหมอะพี่ ไปเล่นลมบ้านเราเลย ทุกคน สายขาดอีกแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นครั้งที่4นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่หลีก็ได้เอาว่าวขึ้นไปแล้วนะคะดิฉันก็ถ่ายไม่ทันนะคะ เมื่อกี้นี้ กำลังยุ่งๆอยู่นะคะ พี่หลีบอกว่าแต่งยักษ์หลังเหรอพี่ ยักหน้านะคะ แต่งให้สายชุงไปด้านหน้านิดนึงนะคะ พี่หลีอยากให้มันสายนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะคะ สายซ้ายขวาแล้วนะคะ ของพี่หลีสายแล้วนะคะ ทุกคน ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายยาวจัง <laughs> ขวา โอ้โห ขวาจะกลับมาขวาได้ ขวา ขวาลูกขวา ขวาลูกขวา <laughs> ซ้าย เอาซ้ายลูกขวา
เองมันไม่ก่อเจ๊ง
เนี่ยค่ะทุกคนซ้ายขวา เนี่ยค่ะว่าวถ้าเป็นว่าวแข่งต้องสวยกว่านี้อีกนะคะ ต้องสายแบบให้เสมอเลยนะคะ ไปซ้ายเมตรหนึ่งก็กลับขวาเมตรหนึ่งอะไรประมาณนั้น ไปซ้ายนิดนึงก็ต้องไปขวานิดนึงเท่าๆกันนะคะ
ที่บอกนี่ขึ้นสูงกัน
มันก็ไม่ได้เท่าเป๊ะหรอกแต่ในดูในสายตาแล้วเขาดูจาก
ไม่เอาที่ขึ้นสูงกัน
เวลาเขาวัดนะเขาวัดจากสายตานะคะทุกคนต้องขึ้นสูงด้วยนะ ขึ้นสูงแล้วก็
เราไม่ได้มาก็ขึ้นสูงกับเพื่อนกันในเรามันก็ได้กัน
ขึ้นสูงแล้วก็สายนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยของพี่ลีเริ่มสายแล้วค่ะ ซ้ายขวา ต้องสายให้แบบดูจากสายตาแล้วมันดูว่ามันสวยอะค่ะทุกคนดูว่ามันสายเท่าๆกันอะไรแบบนี้เขาดูจากสายตาเนาะ มันไม่มีอะไรมาวัดหรอกมันมีกรรมการที่เขาวัดจากสายตาว่าอะไรสวย
เดี๋ยวปีหน้าลงร่อง
ส่วนมากเวลาเขาแข่งทีละ5ตัวเนาะเขาแข่งทีละ5ตัวมันก็จะดูง่ายกรรมการก็จะดูแล้วก็ ให้ตัวไหนผ่านก็ส่วนมากก็จะเป็นเอกฉันท์นะคะทุกคนเนาะเขาก็มองดูนักแข่งเขาก็จะรู้กันนะคะว่าตัวไหนขึ้นสวยเนาะ เนี่ยค่ะของเรานะคะ ว่าวควาย เดี๋ยวพี่ลีก็จะ เอาลงให้ดูแล้วก็จะปิดคลิปกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูอีกสักพักหนึ่งเนาะ ให้เขาเล่นลมก่อน
ไอ้ก็มาเจอลมเลมั้ง
ให้เขาเจอลมเลบ้างก็
ไปอยากอยู่
จะได้มีประสบการณ์ <laughs> ว่าวเราจะได้มีประสบการณ์นะคะแต่ว่าวเราน่ะมันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยแข็งนะคะทุกคนเนาะปีหน้าต้องหาไม้ดีๆนะคะทุกคน หาไม้ดีๆนะคะ
แอกมาแกล้งปักเลยมันดัง
แอกก็ต้องให้ดังกว่านี้นะคะต้องขูดใบให้บางเนาะ ใบในน้ำ ใบไมล่าฟิล์มที่เรา เอามาทำแอกนะทุกคนต้องขูดให้มันบางก่อนนะคะไม่ใช่ว่าตัดมาปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่เลยมันก็จะไม่ดังนะคะเราต้องขูดนะคะขูดไอ ให้มันบางออกนิดนึงนะคะทุกคนถึงจะมาใส่เนาะ เดี๋ยวให้เขาเล่นลมเลก่อนนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดิฉันก็ถ่ายแบบนี้ก็ปวดคอเหมือนกันค่ะ
ว่างกับตังไม่เหลือการมันไป
ตอนนี้พี่หลีวางไม่สูงมากนะคะทุกคน
ดีก็ว่างเกิน
ก็ซูมนิดหน่อย นะคะ ทุกคนตอนนี้ พี่หลีก็จะเอาลงแล้วนะคะว่าวควายของเรา กินลมค่อนข้างนานแล้วนะคะ เอาลงแล้วค่ะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะไม่ขึ้นแล้วนะคะก็พามาเล่นลมเลประมาณนี้ค่ะถือว่าขึ้นโอเคนะคะสำหรับการเล่นเนาะแต่สำหรับการแข่งอาจจะยังไม่ผ่านนะคะเพราะว่าปีกค่อนข้าง อ่อนนะคะไม้ไผ่ของเราค่อนข้างอ่อน ปีหน้าค่อยทำใหม่นะคะทำแบบที่แข็งๆเลยเนาะไปหาไม้ไผ่ดีๆก่อน นะคะ พี่หลีกำลังจะสาวลงนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะว่าวควายมันต้องสายนะคะทุกคนถ้าไม่สายเอกมันก็จะไม่ดังแล้วมันก็จะ ขึ้นไม่สวยนะคะทุกคนนะ เนี่ย ลงหัวปักลงวันนี้นะคะทุกคนสาวไม่ถึงมือนะคะเพราะลมทะเลมันแรงนะคะทุกคนเนาะพี่หลีเคยสาวที่กลางทุ่งที่แบบทุ่งนานะ ถึงมือนะคะตัวนี้ แต่มาลมทะเลไม่ถึงค่ะทุกคน สู้ไม่ไหวนะคะ ตัวนี้มันเหมาะเล่นกับทุ่งนานะคะทุกคน ลูกท่องนะคะเล่นตามท่องนะคะ แต่อันนี้ทะเลไม่ไหวจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ในพี่ลีขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถือดีๆก่อนค่ะ หันหน้ามองกล้องด้วยค่ะ อยู่ไม่นิ่งเลยลูกฉัน ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ